กฎเหล็ก 5 ข้อ ถ้าอยากมีหน้าใสไร้สิวฝ้า อยากมีผิวหน้าใสเหมือนดารา ไม่จำเป็นต้องพึ่งหมอเสมอไป แต่คุณต้องรู้กฎเหล็ก 5 ข้อ ที่คนผิวสวยทั่วโลกทำเหมือนกัน 1. อย่านอนดึกเกิน 5 ทุ่ม ร่างกายจะซ่อมแซมผิวได้ดีที่สุดตอนหลับ 2. ไม่บีบสิว การบีบทำให้เกิดรอยดำ รอยแดง และเสี่ยงเป็นหลุมสิว 3. ทาครีมกันแดดทุกวัน ป้องกันฝ้า กระ จุดด่างดำ 4. เลือกสกินแคร์ที่ตรงกับปัญหา เช่น ลดสิว เท่ากับ salicylic acid ลดฝ้า เท่ากับวิตามินซีบวกไนอาซินาไมด์ 5. ดื่มน้ำและกินผักผลไม้ให้เพียงพอ ผิวสวยต้องมาจากข้างใน ถ้าทำครบ 5 ข้อนี้ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน 1-2 เดือนแบบชัดเจน ลองเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะได้ผิวใสแบบไม่ต้องแต่งหน้าหนาๆ ถ้าอยากได้รีวิวสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวจริงๆ กดติดตามพี่หนูไว้เลย หรือคอมเมนต์บอกปัญหาผิวของคุณ เดี๋ยวพี่หนูมาแนะนำให้